สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับยู่ยี่จ้า วันนี้พามาดูสวนผักชั้นสามเพื่อนๆชั้นสามที่ไหนคะยี่ที่บ้านพระรามสองอยู่เนาะเพื่อนๆจ้า <laughs> ยี่มีคลิปจะลงนะยี่เห็นอะไรยี่ก็ถ่ายอยู่เนาะอันนี้ต้นอะไรไม่รู้ระเบียงน้อยๆก็ปลูกเยอะแยะไปหมดเนาะต้นอันหูเสือเพื่อนๆจ้า <laughs> ถึงขนาดเอาถ้วยมาลองเลยนะยี่นะเพื่อนๆอันสวนผักชั้นสูงชั้นสาม <laughs> อันนี้ก็จะเป็นต้นอันนั้นเนาะ ต้นอย่างเนาะใบหูเสือเนาะโอ้ย ใหญ่ใหญ่คักมันอยากเลื่อยไปไหนก็เลื่อยไปแล้วแต่เขาเนาะโอ้ยอันนี้ใบขิงมันต้องมีเนาะปลูกปลูกรวมๆประมาณนี้นะชั้นสามนะเดี๋ยวจะพาไปดูชั้นหนึ่งว่าชั้นหนึ่งมีอะไรคะ มายู่ยี่มีสวนผักสามที่เพื่อนๆสวนผักชั้นสามสวนผักชั้นหนึ่งสวนผักชั้นสิบเพื่อนๆ <laughs> ทำไมมันกระโดดอย่างนั้นล่ะคะยี่ขาอันนี้ต้นอะไรสวรรค์สวรรค์สักอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆยี่ไม่รู้จักเห็นคนข้างบ้านเขาบอกอยู่เนาะ คนข้างบ้านเขาเอามาให้จากต้นอีกอย่างหรอกสวรรค์สวรรค์อะไรเลยใครรู้บอกยี่หน่อยนะยี่จำไม่ได้เนาะรู้จักแต่ต้นสวรรค์สวรรค์จำไม่ค่อยได้ไม่ค่อยรู้จักต้นไหนเพื่อนๆอันนั้นต้นกล้าพริกนั้นต้นน้อยๆนั้นเพื่อนจ๋าปลูกไปมัวไปตัวเนาะ เห็นว่ามัน งามดีเพื่อนงามดีเพื่อนว่าบ่มีอีหยังลงก็ลงเนาะต้นอะไรก็ลงไปเพื่อนๆเดี๋ยวนี้ยี่ไม่ค่อยได้มีเวลาทำคลิปเนาะ บ่มีเวลาจะไปทำคลิปตอบเมนก็สิบ่ทันเน่บ่ทันเน่นะเพื่อนๆเอ้ย เดี๋ยวเราปีใหม่จะเข้าก่อนเนาะยังไม่ได้ทำคลิปสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆเลยเดี๋ยวนี้ <laughs> ปีใหม่แล้วเรายี่มาร้องเพลงให้ฟังเพื่อนๆ <laughs> เอาบัวเอาบัวเลยสิมาฮ้องเพลงให้ฟังว่าสันวะ ดูสิใบมันน่ะจะเลื้อยเข้าลูกกรงอยู่แล้วเพื่อนๆเดี๋ยวยี่จะเอาเชือกฟางมามัดเนาะ ใบมันใหญ่คักเพื่อนๆใบหูเสือใบมันหนาๆเนาะแต่ยี่ไม่ชอบกินอ่ะใบมันเปรี้ยวๆยังไงไม่รู้ แต่บางคนเขาก็ว่ามันอร่อยเนาะแต่ยี่ไม่ค่อยชอบเพื่อนๆ ปลูกไว้จังสันละอืมปลูกไว้ให้คนกินเนาะใครอยากกินก็กินใครไม่กินก็ปล่อยไว้เฉยๆเพื่อน <laughs> เดี๋ยวจะเอาเชือกมามัดเลยแล้วอืม เอาเชือกมามัดแล้วสันเอาเชือกอะไรมามัดล่ะธรรมชาติของมันน่าจะหันหาแต่แสงนะเพื่อนๆไอ้ใบเนี่ย ไอ้พวกต้นไม้นะไม่ว่าจะเป็นพืชอะไรก็ช่างมันจะหันไปหาแสงอาทิตย์เนาะมันเขาเรียกว่าอะไรสังเคราะห์แสงเนาะเพื่อนๆเนาะเออใช่ใช่ไหม ที่เราเรียนหลักวิทยาศาสตร์อะเนาะ การสังเคราะห์แสงเพื่อนๆพืชจะหันหันไปหาแสงอาทิตย์น่ะนะอืมนั่นแหละตอนที่เขาเคยเรียนสมัยเป็นเด็กหน่อยนั่นจากแม่นยังดอกอายุอัญญะอยู่ <laughs> ปลูกให้มันขึ้นมันอยากขึ้นอะไรก็ขึ้นเนี่ยเนาะทั้งพริกทั้งพริกทั้งหูเสือทั้งอันหอมเปรย์เนาะผักชีใบเลื่อยนั่นแหละปลูกไปหมู่ไปตัวสวนผักชั้นสามจ้า <laughs> ระเบียงน้อยๆนี่ปลูกเยอะนะเพื่อนๆไม่มีที่จะเดินอยู่เนาะไปตากผ้าทีเปิดประตูก็ไปจ้าเอเนาะโอ้จ้าเอบรรดาน้องผัก อันนี้ใบขิงเพื่อนจ๋าอุตอนโควิดนี่ของมันต้องมีจริงๆนะจ๊ะต้นขิงเนี่ยเนาะแต่ยี่ชอบเอามากินกับส้มตำนะเพื่อนๆมันแซ่บเพื่อนจ๋า <laughs> แล้วก็ชอบเอามาใส่หมกปลาเนาะมันดับคาวนะใบขิงเนี่ยอืมใบกำลังออกใหม่มันจะอร่อยนะใบเขียวๆนะอร่อยใบที่อ่อนๆน่ะถ้ามันเถาแล้วมันซิโบเสียบเพื่อนจ๋า <laughs> ยี่ก็เด็ดเอาแต่มันแซ่บๆแล้วหลังจากถ่ายคลิปนี้ยี่จะบอกว่ายี่เด็ดจนโกรนจะเนาะ <laughs> เหลือแต่ยอดลงมาจากจากอะไรนะจากยอดมันอะเว้นแค่สามใบเพื่อนยี่ให้เหลือแค่สามใบนั้นยี่ตัดหมดจะเนาะ <laughs> ตัดให้ขาดเลยชับชับชับตัดให้ขาดเลยชับชับชับต้นมันก็สูงอยู่นะเนี่ย มันสูงอยู่นะเพื่อนๆไม่ใช่น้อยๆนะต้นมันอะ สูงอีหลีเนาะโอ้ยต้นสูงปัน เหมือนอะไรอะเกือบจะเท่าต้นข้าวโพดเนาะอืม <laughs> อุญอัญญะอยู่นั่นแหละปลูกตรงระเบียงเพื่อนพื้นที่น้อยนิดเราก็ปลูกในกระถางพื้นที่ไม่มีก็ปลูกในระเบียงเพื่อนจ๋าขนาดเอาไปห้อยเนาะโอ้คิดเบิ่งเอา <laughs> อยากมีบ้านพื้นที่เยอะๆเนาะเพื่อนเนาะจะปลูกสักเป็ดร้อยเอเคอร์เนาะอืม อันนี้ใบมันใหญ่มากเลยนะยี่ก็ไปถ่ายใกล้ใกล้ก็จนมึนไปนะ <laughs> คนคนข้างบ้านเขาตะโกนว่าอะไรไม่รู้ยี่ตกใจยี่เลยหันมัวแต่หันไปมองคนข้างบ้านแล้วเนาะคนข้างบ้านรถเขามาจอดนะ ตกใจเนาะ <laughs> มันก็เลยใกล้ไปนิดนึงนะจ๊ะเนาะขอโทษขออภัยเพื่อนจ๋าใกล้ไปนิดนึงเนาะดูใบขิงไปเพลินๆเพื่อนใบมันกำลังงาม งามก็งามบ่งามก็บ่งามเลยเนาะเนี่ยโดนแดดมากๆนะใบมันจะไหม้เพื่อนๆ ต้องตัดเอาใบไอ้ที่ไม่ไหม้ออกเนาะเขาไม่ค่อยชอบแดดหรือเปล่ายี่ก็ไม่รู้เนาะ เห็นไหมถ้าโดนแดดมากใบมันจะไหม้มันจะเหลืองเลยอ่ะอืมหรือว่าบ่มักแดดมักอยู่แต่มักแบบปานกลางเนาะบ่มักแบบว่าหลายๆจังซี่นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยไหม้เบิดนะยอดมันน่ะ นี่ตัดแต่งยอดให้เบิดเลย ดีไหมเพื่อนๆเนาะ ตัดแต่งให้มันหมดเลยเนาะเดี๋ยวเขาจะหาว่าโอ้ยยายคนนี้มาบ่นอะไรคนเดียวที่ระเบียงอยู่เนาะ <laughs> เพื่อนๆอันนี้กระป๋องกระแป๋งก็เอามาปลูกหมดเลยอืมแต่เขาจะบอกว่ายายคนนี้มายืนบ่นอะไรที่ระเบียงคะเขาจะหาว่ายี่สติสตังค์มันค่อยจะดีนะเพื่อนๆดูดูถ้วยชามกะละมังอะไรก็ไม่ต้องทิ้งเนาะเอามาปลูกให้หมดเลย <laughs> เอามาเป็นกระถางต้นไม้อย่างเพื่อนนะไม่ต้องซื้อเปลืองตังค์เนาะ <laughs> มันเปลืองเงินเนาะนี่ไม้อุปกรณ์ในการปลูกก็จะมีแค่ไม้เหมือนตะเกียบนะเพื่อนจิ้มจิ้มจิ้มมันเข้าไป จิ้มจิ้มปักปักมันเข้าไปเพื่อนแล้วมันก็ขึ้นถ้ามันไม่ขึ้นมันก็ตายเนาะ <laughs> มีอยู่สองตัวเลือกตายแล้วก็ปลูกใหม่สับกระซ้ำนั่นจะเนาะเพื่อนจ๋าบ่มีอย่างยากจะเนาะปลูกตายแล้วก็ปลูกใหม่นี่อันนี้ใบกำลังงามเนาะกระถางนี้จะอายุอัญญะเนาะมันมีทั้งใบหูเสือแล้วก็มีทั้งขิงนะอยู่ในกระถางเดียวกันเนาะอืมจากเหลวมันว่าตายก็จากสีเหตุเนี่ยอะไรคันจะจับมันแยกออกจากกันก็ยานมันตายเพื่อนๆ <laughs> มันจะรักรักกันมากนะมันก็จะตายเนาะเพื่อนๆเนาะอืมรักกันรักกันเพื่อนว่าโอ้ยอยู่น้ำฉันเถอะเธออย่าไปกับฉันหรอกแต่หูเสือนี่ปลูกเยอะจริงๆนะเพื่อนๆเนาะ เออเยอะมากเลยจะกินยังไงหมดเพื่อนมันไม่พอกินนะสิ <laughs> คนกินก็บอกอะไรนะมันไม่ทันกินมันไม่พอกินดูสิเนี่ยเพื่อนๆขนาดเอาจานไปลองคิดดูแล้วกันเนี่ยในระเบียงนิดเดียวถ้าลมพัดมามันตกลงไปทำยังไงเนี่ยเหรอ <laughs> ถ้าลมมันแรงเนาะมันขึ้นง่ายเนาะเอาถ้วยเอาจานไปลองดูสิไม่ต้องมีจานมีชามกะละมังใส่ข้าวกินแล้วตอนนี้เอาไปล้างรองต้นไม้ให้หมดเลย <laughs> ไม่อย่างเราเพื่อนมันเป็นชามเก่าแล้วนะเราไม่ใช้แล้วเราโละไหมโละทิมโละทิมแล้วก็เอามาลองต้นไม้เนาะยันน้ำมันเหียเอ้ยมันหกเนี่ยเนาะโอ้ยเดี๋ยวสิหาว่าว่าบ่สุภาพอยากเป็นอย่างดอกเหียคือหกนะจ๊ะเนาะเพื่อนๆน้ำมันหยดไปข้างล่างจังซี่นะยานมันเลอะเทอะเปื้อนก็เลยต้องเอาถ้วยอันมาลองกระถางอยู่เนาะใบมันกำลังงามอยู่นะ ใบก็งามอยู่กำลังเขียวอีกอันนึงโดนเหลืองมากไปเปล่าโดนแดดเหลืองๆเนี่ยดูสิเพื่อนๆ <laughs> ขนาดในช่องในราวตากผ้าน่ะก็ยังเอาไปใส่อุยุอัญญะอยู่อยู่เนาะเพื่อน <laughs> ต้นหอมต้นหอมอะไรก็ไม่รู้เหี่ยวเหี่ยวมีอยู่สองสามต้นเพื่อนจ๋าขึ้นก็ขึ้นไม่ขึ้นก็ตายตายแล้วก็ปลูกใหม่บ่มีอย่างยากเนาะสไตล์ปลูกไปขยันปลูกก็ปลูกไปใครไม่ขยันก็ดูเฉยๆเพื่อน <laughs> ใครไม่ขยันก็ดูเฉยๆเด้อจ้า ไม่ขยันก็ดูเฉยๆเอาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะตอนเช้านะเพื่อนๆยามเช้าเราก็มาชมวิวเพื่อน <laughs> ตอนเช้าเนาะเหมือนทางนี้เหมือนฝนจะตกอย่างงี้ก็ไม่รู้เนี่ยมันฟ้าเดียวกันไหมอันนี้คงเทมอยู่เนาะโถมท้องฟ้า นี่ฝั่งนี้เหมือนฝนจะตกเพลนมาอีกฝั่งหนึ่งนะโอ้โหท้องฟ้านะเปลี่ยนจากสีฝนจะตกเป็นค่อยๆสว่างค่อยๆสีขาวสีฟ้านะเพื่อนๆนี่ก็เลยงงมันอันเดียวกันไหมเนี่ย <laughs> ท้องฟ้าอันเดียวกันไหมก็คิดว่าฝนจะตกอีกทางหนึ่งเนาะอีกทางหนึ่งจ้าเอานี่ก็งงดินี่ <laughs> งงกับงงกับท้องฟ้าบ้านตัวเองป่ะจ๊ะ <laughs> งงกับท้องฟ้าบ้านตัวเอง <laughs> บ้านที่นู่นเนาะบ้านที่บ้านที่พระรามสอง <laughs> ยังงงงอยู่นะยิ่งตอนแรกเอ๊ะยังไงเนาะอืม นี่ แดดแรงมากเลยทางนี้เนาะอืมแค่แผนกล้องห่างกันแค่ไม่ถึงไม่ถึงเท่าไหร่เองเนี่ยแตกต่างกันราวฟ้ากับดินเพื่อน ท้องฟ้าสวยงามตามสไตล์เพื่อนจ้า อุ้ยดิสิถ่ายหอดหลังคาบ้านเพื่อนบ้านเนาะที่เขาสิมาอันนั้นอ๋อสำหรับมื้อนี้ขอบคุณด้วยจ้าเพื่อนๆจุ๊บๆจ้า